สวัสดีค่ะ เรากลับมาพบกันอีกแล้ว พบอีกแล้วนะคะ กับในเรื่องของการคูณทศนิยม คลิปที่แล้วนะคะ เราคูณทศนิยมไปแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการคูณทศนิยมด้วย สิบ หนึ่งร้อย และ หนึ่งพัน นะคะ มันก็ไม่ยากนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างกันเลยนะคะ ข้อแรก ศูนย์จุดสอง คูณกับ สิบ ซึ่งคลิปที่แล้วครูเมย์บอกไปแล้วว่า คูณยังไงนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งคูณปกติก่อนแล้วเรามาสังเกตผลลัพธ์ที่ได้กันนะคะว่า จะมีหลักการคูณยังไง ตอบยังไงให้เร็วนะคะ เดี๋ยวเราคูณปกติก่อนนะ อ่ะ ครูเมย์ตั้งคูณข้อแรกนะคะ สิบ คูณสอง ตอนคูณเราเอาจุดออกเนาะ อ่ะ ก็จะเป็น ยี่สิบ นะคะ แต่ตัวตั้งมีหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณมีศูนย์ตำแหน่งบวกกันได้หนึ่งตำแหน่ง เพราะงั้นหนึ่งตำแหน่งก็จะเป็นนับผลลัพธ์มาค่ะ นับมาหนึ่งตัวแล้วใส่จุด เพราะฉะนั้นแล้ว ศูนย์จุดสอง คูณด้วย สิบ ได้ สองจุดศูนย์ นะคะ สังเกตผลลัพธ์ดีๆนะคะ อ่ะ สองจุดศูนย์ หรือ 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 สอง นั่นเองนะคะ อ่ะ มาดูข้อที่สองค่ะ ตัวตั้งยังเหมือนเดิมนะคะ ทั้งสามข้อ แต่ตัวที่เปลี่ยนไปคือตัวคูณค่ะ สิบ หนึ่งร้อย หนึ่งพัน นะคะ อ่ะ ดูข้อที่สองกันเลยจ้ะ ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย ถ้าเราตั้งคูณ ถ้าเราตั้งคูณก็จะเป็น หนึ่งร้อย คูณสอง เราเอาจุดออกนะคะ เอาศูนย์ออก ก็จะเป็น สองร้อย ใส่จุดกลับค่ะ ตัวตั้งหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณศูนย์ตำแหน่งบวกกันได้หนึ่งตำแหน่งนะคะ ใส่กลับเข้าไปค่ะ ปึ๊บ นี่ อันนี้หนึ่งแล้วใส่จุด ก็จะเป็น ยี่สิบจุดศูนย์ หรือ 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 ยี่สิบ นั่นเองนะคะ ปึ๊บ สังเกตผลลัพธ์ดีๆนะคะ สังเกตผลลัพธ์ดีๆนะจ๊ะ ข้อที่สามค่ะ ศูนย์จุดสอง คูณด้วย หนึ่งพัน ตั้งคูณเลยจ้า ก็จะเป็น หนึ่งพัน คูณด้วยสอง เอาจุดออกนะคะ ก็จะเป็น สองพัน ค่ะ ใส่จุดกลับค่ะ ตัวตั้งหนึ่งตำแหน่ง ตัวคูณศูนย์ตำแหน่งบวกกันได้หนึ่งตำแหน่ง นับค่ะ หนึ่ง ใส่จุดปึ๊บ ได้เป็น สองร้ อยจุดศูนย์ หรือ สองร้อย นั่นเองค่ะ เด็กๆสังเกตเห็นอะไรของผลลัพธ์ไหมคะ เห็นหรือเปล่านะคะอ่ะ เรามาสังเกตผลลัพธ์กันนะคะ ถ้าเราคูณด้วยสิบ เด็กๆสังเกตไหม ตรง ศูนย์จุดสอง จุดมันจะเลื่อนมาหนึ่งครั้งนะคะ จุดก็จะกลายมาอยู่ตรงนี้แทนเป็น สองจุดศูนย์ หรือ สอง นะคะ แต่ถ้าเราคูณด้วย หนึ่งร้อย ถ้าเราคูณด้วย หนึ่งร้อย จุดตรงนี้มันก็จะเลื่อนมาครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่หนึ่ง และครั้งที่สอง ตรงนี้ไม่มีเลขก็คือเป็นเลขศูนย์ไปนะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบจุดศูนย์ หรือ ยี่สิบ นะคะ แต่ถ้าเป็นคูณด้วย หนึ่งพัน แต่ถ้าเป็นคูณด้วย หนึ่งพัน สังเกตนะคะ จุดอยู่ตรงนี้เลื่อนมาหนึ่งครั้ง เลื่อนมาสองครั้ง และเลื่อนมาสามครั้ง ตรงนี้ไม่มีจำนวนใส่เลขศูนย์ค่ะ จุดก็จะมาอยู่ตรงนี้แทน ก็จะเป็น สองร้อยจุดศูนย์ หรือ สองร้อย นั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นแล้ว ถ้านักเรียนเจอกรณีแบบนี้นะคะ ถ้าคูณด้วย สิบ จุดจะเลื่อนไปทางขวา ถ้าคูณจุดจะเลื่อนไปทางขวา ถ้าคูณด้วย สิบ จะเลื่อนไปหนึ่ง หนึ่งครั้งข้ามไปหนึ่งตัว ถ้าคูณด้วย หนึ่งร้อย ก็จะเลื่อนไปทางขวาข้ามไปสองตัว ถ้าไม่มีตัวให้ข้ามก็ใส่เลขศูนย์ให้มันข้ามนะคะ ถ้าคูณด้วย หนึ่งพัน จุดก็จะเลื่อนไปทางขวา สาม ตำแหน่งนะคะ หรือข้ามไปสามตัวนั่นเองนะคะ หลักการมีอยู่เท่านี้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เด็กๆเจอทศนิยมคูณด้วย สิบ คูณด้วยร้อย คูณด้วยพัน เด็กๆก็เลื่อนจุดไปทางขวาตามจำนวนของเลขศูนย์นั่นเองนะคะ ถ้า สิบ เลขศูนย์ หนึ่งตัวเลื่อนไปหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อย เลขศูนย์ สองตัวเลื่อนไปสองครั้ง และ หนึ่งพัน เลขศูนย์ สามตัวเลื่อนไปสามครั้งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ ข้อนี้ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณกับ สิบ ค่ะ เด็กๆคิดว่าจะได้เท่าไหร่เอ่ย เราก็จะเลื่อนจุดไปทางขวาค่ะ คูณค่ามันเพิ่มขึ้น เพราะงั้นจุดก็ต้องเลื่อนไปทางขวานะคะ เลื่อนไปหนึ่งครั้งค่ะ มีเลขศูนย์หนึ่งตัวเลื่อนไปหนึ่งครั้ง เพราะฉะนั้นจุดจะมาอยู่ตรงนี้แทน เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้ว่า ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด คูณด้วย สิบ จะได้เป็น ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเอง อ่ะ เด็กๆจะเห็นว่ามันจะได้ ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด ใช่ไหมคะ ซึ่ง ศูนย์ ศูนย์จุดเจ็ด ตรงนี้เราจะเอามาแค่ตัวเดียวนะคะ ก็คือเป็น ศูนย์จุดเจ็ด นั่นเองค่ะ อ่ะ มาดูอีกสักสองตัวอย่างดีกว่า ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์สองแปด คูณด้วยหนึ่งร้อย คูณด้วยหนึ่งร้อย ศูนย์สองตัว เพราะฉะนั้นจุดจะเลื่อนไปทางขวาสองตัว ข้ามไปสองตัว ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ใส่จุดค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะได้เป็น อ่า ศูนย์ศูนย์สองจุดแปด แต่ศูนย์ศูนย์ตรงนี้ไม่ใส่นะคะ เราก็จะได้เป็น สองจุดแปด ค่ะ เราก็จะได้เป็น สองจุดแปด และมาดูอีกหนึ่งตัวอย่างค่ะ อืม ศูนย์จุดศูนย์สองแปด คูณด้วย หนึ่งพัน หนึ่งพัน ศูนย์สามตัว แปลว่าเลื่อนไปทางขวา สามตัวหรือสามครั้งนั่นเองนะคะ เลื่อนไป ครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สอง และครั้งที่สาม ใส่จุดค่ะ เราก็จะได้ว่าด้านหลัง ด้านหลังมันคือจุดศูนย์ศูนย์นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้ตรงนี้เป็น ศูนย์ศูนย์สองแปด ครูเมย์เขียนรูปเต็มให้นะ จุดศูนย์ ซึ่งตรงนี้ไม่นิยมเขียน ตรงนี้ไม่นิยมเขียนนะคะ ก็จะได้เป็น ยี่สิบแปด นั่นเองค่ะ ถามว่าเรื่องนี้เอาไว้ใช้ในการเรียนเรื่องไหนนะคะ ในเอาไว้ใช้ในการเรียนในกรณีที่นักเรียนต้องการทำทศนิยมให้เป็นจำนวนเต็มนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกเอา สิบ ร้อยพันไปคูณได้เลย เช่นสมมติครูเมย์บอกว่า ต้องการทำ ศูนย์จุดหนึ่งสอง ให้เป็นจำนวนเต็ม ต้องทำยังไงนะคะ เราก็จะพบว่า หนึ่งสอง ศูนย์จุดหนึ่งสอง เป็นทศนิยมสองตำแหน่ง เพราะฉะนั้นตัวเลขที่เราจะเลือกมาคูณก็ต้องเลื่อนไปได้สองครั้ง ถูกไหมคะ ก็คือ หนึ่งร้อย นะคะ ก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งสอง คูณด้วย หนึ่งร้อย มันก็จะเลื่อนไปสองตัวนะคะ ก็จะเป็น สิบสอง นั่นเองนะคะ เอาไว้ใช้ในเรื่องนี้นะคะ ส่วนเรื่องนี้จะเอาไว้ใช้กับการเรียนทศนิยมในเรื่องไหนเดี๋ยวครูเมย์บอกในห้องเรียนนะคะ สำหรับคลิปนี้ครูเมย์ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ